สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุภุทุกคนครับ และสวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพง สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอนำพาพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งคลิปดีๆ จาก ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นะครับ ที่นำคลิปที่ทาง อุ๋งอิ๋งนะครับ ไปเดินชมตลาด ต้องบอกว่าคนดังหรือบ่ดังครับพี่น้อง พิสูจน์ได้ในตลาดสดแน่นอนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ พี่น้องเป็นที่ ประทับอกประทับใจของพ่อแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับสุภูทุกคน ไปเบิ่งไปชมกันว่า ความดังความปังของอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นอย่างที่ผมว่าบอกครับพี่น้องไปชมกันเลยครับผม
เบิ่งสู้มือสู้มือเบิ่งนี่ ตาเขาก็เลี้ยวเบิ่งอยู่เอ้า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 ตาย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  อุ้ยตายตายอุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ้ยอุ้ยเบิ่งตามมาตามมือแรก
ไม่เมียมาผมไทยให้
เอาเอาเอาอีอีสวดเออ ร้องเพลงมือแรกตามมาน่ะ
ครับแม่ยืนใกล้ๆลูกเด้อครับ หนึ่งสอง
บ่เห็นบอกผู้ใดเนี่ยเฮ้ย ตัวบ่เห็นสันบอก เออ นั่นนั่นข่อยเห็นก่อนเกิดมาเตือ ถ่ายให้หน่อยค่ะ นั่น
หนึ่งสอง
เอาหลายๆค่ะเนี้ย มามาเดี๋ยวนี้ละ มันมันหลายคน มันหลาย
อาบุญกำลังมาครับ ไม่ได้เสียสูบที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงกัน ผมจะสองสามรูปแล้วครับ
อะไรแล้วไปเก็บ สวย ถ่ายได้ทุกอย่างมาแบบแบบเห็น
อันนี้กล้องไผ่เนาะครับ
มาค่ะขอบคุณค่ะ เอ๊ะมันตั้งนิ่งอะไรนี่เหรอเบอร์นี่นะ
หนึ่งสอง
โอ้ ขอบคุณค่ะ เอาพญายนั่นตัว น้อย โอ้ยดีใจ เอฟ ซี ไทยนี่เด้อ